สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอันไพมัง วันนี้จะมาอ่านค่าน้ำนม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วง ห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโต โอ้แม่ถนอม แม่ฝ้า ผายผอม ย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอ้เล็กจนใหญ่ นี่แหละหนาอะไร มิใช่ใดหนาเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังฝืน ผืนฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนพากเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ขอบคุณค่ะ